ในตอนนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บนถนนสุขุมวิทตรงข้ามโรงเรียนธรรมสิริศึกษา ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าได้มีประชาชนโทรแจ้งขอความช่วยเหลือ ไปยังหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบ ว่าบริเวณแห่งนี้นั้นได้เกิดเพลิงลุกไหม้สายเคเบิลบนเสาไฟฟ้า ซึ่งในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่ในจุดเกิดเหตุ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในเวลานี้ ซึ่งเพลิงนั้นกำลังโหมลุกไหม้สายเคเบิลจำนวนหลายสิบสายเลยทีเดียว ซึ่งในเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสายเคเบิลที่ถูกเพลิงกำลังโหมลุกไหม้นั้น เป็นสายเคเบิลของหน่วยงานใด ซึ่งในขณะนี้เพลิงนั้นกำลังโหมลุกลามรุนแรงไปอย่างต่อเนื่อง คาดว่าอีกในไม่ช้าเพลิงนั้นจะลุกลามไปติดกับหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ด้านบน ซึ่งหากหม้อแปลงไฟฟ้าลูกนี้มีการระเบิด ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก รวมถึงไฟฟ้าที่กระจายกำลังหรือมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าอยู่บริเวณที่แห่งนี้ก็อาจจะดับลงได้ ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบ ซึ่งได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุกันแล้ว ซึ่งรถกระบะคันนี้เป็นหน่วยเฉพาะกิจที่เดินทางมาตรวจสอบในเบื้องต้น โดยเดินทางมาพร้อมกับอุปกรณ์ดับเพลิงเป็นชนิดถังดับเพลิงถัง CO2 ที่ได้มีการลำเลียงมาจากศูนย์ และจะใช้ในการที่จะดับเพลิงในครั้งนี้ ส่วนภารกิจในการดับเพลิงในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนั้น เราไปติดตามรับชมภารกิจกันอย่างใกล้ชิด ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็ได้เตรียมกำลังกันอยู่บนรถแห่งนี้ โดยจะใช้ท้ายกระบะของรถคันนี้ ถอยหลังเข้าไปใกล้กับจุดที่เกิดเหตุก่อนที่จะใช้ถังดับเพลิง CO2 นั้น ฉีดสกัดเพลิงที่อยู่ด้านบนที่กำลังลุกลามอยู่ในตอนนี้แหละนะครับ เบื้องต้นนับว่าเป็นความโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายจากเหตุเพลิงไหม้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็ใช้ถัง CO2 ฉีด สกัดเพลิงแล้ว คาดว่าในไม่ช้านี้เพลิงที่กำลังลุกลามอยู่ก็จะดับลง ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสัตหีบที่ได้มาให้การช่วยเหลือดับเพลิงอย่างทันท่วงที เพราะหากปล่อยไว้นานก็อาจจะสร้างความสูญเสีย มากกว่านี้รวมถึงอาจจะเป็นอันตรายกับผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณที่แห่งนี้ได้ ตอนนี้เพลิงนั้นก็สงบลงแล้ว หลังจากนี้นะครับทางเทศบาลเมืองสัตหีบนั้นก็จะมีการประสานไปยัง การไฟฟ้าสัตหีบ เพื่อที่จะส่งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบความเสียหาย ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น มีผลกระทบเช่นไรบ้าง และแก้ไขปัญหาตรงไหนบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยขึ้นอีก รวมถึงได้มีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงบริษัทเอกชนที่ได้มีการติดตั้งสายเคเบิลหรือสายสัญญาณต่างๆ ไว้ณจุดนี้ และได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นที่ทราบข่าวนี้แล้ว ให้ช่วยดำเนินการลงมาซ่อมทำโดยด่วน รวมถึงมีการจัดระเบียบสายสัญญาณต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เนื่องจากภาพที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นั้น สายต่างๆ ที่อยู่บนเสาไฟฟ้านั้น ได้ถูกระโยงระยางกันไม่เป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายก่อนจะจากกันไปในวันนี้ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมถนนหรือชุมชนต่างๆ รวมถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปมา หากพบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล หรือมีการไฟช็อตขึ้นบริเวณที่ใดก็ตาม ขอให้รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้เร่งมาดำเนินการซ่อมทำโดยด่วน เพราะหากปล่อยไว้อาจจะทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ได้รับอันตรายจากเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุไฟฟ้าลัดวงจรก็เป็นได้นะครับ